ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไล่เช็คบิลย้อนหลัง ทนายกฤษณะ ยื่นถอนใบทนายเดชา ปมแย่งคดีความ หากย้อนกลับไปตอนเกิดคดีแตงโมในช่วงแรกๆ ผู้ที่เป็นทนายความส่วนตัวให้กับแม่แตงโม ก็คือทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย ผ่านไปได้ไม่นาน แม่ก็ถอดออกจากการเป็นทนายความส่วนตัวแบบปุ๊บปั๊บ โดยให้ทนายเดชากิติวิทยานันท์เข้ามาเป็นทนายความส่วนตัวแทน ซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาอยู่ก่อนแล้ว งานนี้เมื่อทนายกฤษณะทราบเรื่องก็ถึงกับปล่อยโฮต่อหน้า โดยที่มีทนายเดชาคอยปลอบ โดยในตอนแรกทั้งคู่ก็ยังรักใคร่กันดี โดยมีการจับมือและกอดกันต่อหน้าสื่อให้เป็นสักขีพยานว่าทั้งสองคนไม่ได้ผิดใจกัน แต่ไม่นานนักทางสสเต้ได้คว้าตัวทนายกฤษณะไปทำงานด้วย เพราะอีกฝ่ายออกมาขอความเห็นใจว่าแม่แตงโมทำให้ตกงาน แล้วตัวเองก็ยังมีหนี้สินมากมาย จึงอยากของานเพื่อใช้หนี้ งานนี้ทนายกฤษณะก็เลยมีท่าทีพลิก เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ดับเครื่องชนทนายเดชาแบบเต็มสูบ เริ่มจากแฉว่าอีกฝ่ายมีการโทรมาต่อว่าว่าห้ามพูดเรื่องผลชันสูตร เนื่องจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่พอใจ ด้านทนายเดชาก็ไม่อยู่เฉย ออกมาโต้กลับว่าขอเตือนไปยังทนายกฤษณะว่าการที่เราเป็นทนายความรู้ความลับของลูกความ แล้วนำไปแถลงข่าว ผิดจรรยาบรรณวิชาชีพ ผิดมารยาททนายความ และผิดกฎหมายอาญา จึงฝากไปเปิดตำรากฎหมายอ่านดูบ้าง เดี๋ยวจะติดคุก ไม่เพียงเท่านั้น ทนายเดชายังบอกอีกด้วยว่าจะรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรี เอาผิดทนายกฤษณะสามข้อหาคือ หนึ่ง หมิ่นประมาท สอง ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน และ สาม เปิดเผยความลับลูกความ และล่าสุดสดๆร้อนๆ ทนายกฤษณะโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เวลายื่นคำร้องขอถอดถอนใบอนุญาต ทนายความชื่อดัง ณ สภาทนายความ กรณีแย่งคดีความ งานนี้ถึงแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ทุกคนย่อมรู้ดีว่าหมายถึงใคร เพราะสสเต้เองก็ได้รีโพสต์นี้ใน เฟซบุ๊ก ตัวเองเช่นเดียวกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีวีพูออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ